สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับโดยในคลิปนี้จะทำนายดวงของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ประจำปักแรกของเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2564 ก่อนที่จะไปทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีนั้นผมขออนุญาตทำความเข้าใจกับทุกท่านก่อนนะครับว่าการดูดวงในครั้งนี้เป็นการดูดวงโดยภาพรวมๆจะไม่ได้เจาะจงลงลึกเท่าที่ควรหากว่าท่านสนใจที่จะดูดวงแบบเจาะจงลงลึกเฉพาะตัวของท่านเองก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาทางไลน์ของผมได้เลยนะครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะขึ้นรายละเอียดไลน์ดีของผมบริเวณจอด้านล่างตรงนี้หากว่าท่านสนใจก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาทำนายดวงของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ประจำปักแรกของเดือนพฤศจิกายนปี 2564 กันเลยนะครับซึ่งจะครอบคลุมระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนปี 2564 นั่นเองนะครับ ผมขออนุญาตใช้เวลาในการเปิดไพ่สักครู่นะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุนั้นถือว่าเป็นช่องน้องใหม่มากๆเลยนะครับยังคงต้องการกำลังใจเป็นจำนวนมากดังนั้นหากว่าท่านเปิดเข้ามาดูคลิปนี้แล้วชอบคิดว่าเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองเป็นประโยชน์กับบุคคลอื่นฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับ ก่อนไปชมการทำนายดวงกันผมขออนุญาตแนะนำคลิปเรื่องเล่าของผมสักนิดนะครับท่านผู้ชมสงสัยไหมครับว่าทำไมคนเราบางคนยิ่งทำบุญยิ่งได้ยิ่งรวยแต่ทำไมบางคนยิ่งทำบุญกลับยิ่งแย่มีแต่เรื่องมีแต่ปัญหาตามมาหากว่าท่านผู้ชมอยากรู้ลองเข้าไปชมคลิปเรื่องเล่าทำดีทำไมถึงไม่ได้ดีกันดูนะครับแล้วท่านจะได้รับคำตอบคลิปดังกล่าวมีความยาวประมาณสัก50 นาทีเล่าโดยผมอาจารย์นุครับหากว่าท่านสนใจผมได้ทำลิงก์ของคลิปดังกล่าวนั้นมาฝากไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปชมกันได้เลยหรือหากว่าท่านสนใจอยากจะชมคลิปเรื่องเล่าเรื่องอื่นๆของผมด้วยผมได้แยกเป็นแบบ playlist เรื่องเล่าไว้ในช่องเปลวเทียนพยากรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับท่านก็สามารถที่จะเข้าไปหาชมกันได้เลยและเมื่อชมคลิปจบแล้วฝากติชมเพื่อเป็นกำลังใจไว้ใต้คลิปให้ผมด้วยนะครับ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2564 นั้นนะครับไพ่ใบแรกเป็นไพ่3ถ้วยเป็นเรื่องของความรักที่ดีเป็นเรื่องของความรักในครอบครัวนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าครอบครัวของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนนั้นจะมีความสุขมีความรักสมัครสมานสามัคคีกันมากๆเลยนะครับบางท่านนี้นะครับผมอาจจะได้รับข่าวดี สำหรับผู้ที่กำลังรอคอยอยากจะได้บุตรหลานนะครับท่านจะได้บุตรไว้เชยชมสมใจนะฮะและนอกจากนั้นก็หมายความว่าท่านมีโอกาสที่จะได้จัดงานมีโอกาสที่จะได้เฉลิมฉลองความสุขในครอบครัวของท่านความสุขในกลุ่มมิตรสหายหรือว่าในญาติสนิทมิตรสหายก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับสรุปแล้วเรื่องของครอบครัวเรื่องความรักในครอบครัวนั้นดีมากสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ คราวนี้ถ้าเป็นเรื่องราวของอารมณ์เรื่องราวของสิ่งที่ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับจะเกิดขึ้นกับตัวท่านในช่วงของเดือนพฤศจิกายนไพ่ The Fool นี่ผมหมายความว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นเป็นเจ้าโปรเจกต์นะครับเป็นเจ้าไอเดียจริงๆนะฮะคิดอยากจะทำนั่นคิดอยากจะทำนี่มาโดยตลอดนะครับผมคิดโดยตลอดนะฮะว่าตัวเองจะต้องทำแบบนี้ตัวเองจะต้องทำแบบนั้นแต่ว่าการที่จะได้ลงมือทำหรือไม่นั้นนะครับอยู่ที่ตัวท่านแล้วล่ะนะฮะแล้วก็อยู่ที่ไพ่ใบต่อไปด้วยนะครับอย่างเช่นไพ่ใบนี้หมายถึงเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของงานนั่นเองนะครับหมายความว่างานของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนั้นงานจะเข้ามาในตัวท่านค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับท่านจะมีความรับผิดชอบงานมากขึ้นบางทีบางท่านนี่นะครับผมอยู่บริษัทแล้วบริษัทเขามีการ save เรื่องของคน save เรื่องของค่าใช้จ่ายนั่นเองนะครับนั่นก็หมายความว่าคนน้อยลงแต่ว่างานเท่าเดิมจะต้องมีการแบ่งงานใหม่ท่านอาจจะได้งานเพิ่มเข้ามาอย่างนี้เป็นต้นหรือหมายความว่าบางท่านนี่นะครับผมมีงานประจำอยู่แล้วอยากจะรับจ็อบอยากจะหารายได้เสริมเพิ่มให้กับครอบครัวเพิ่มให้กับตัวเองอันนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันแล้วถามว่าจะประสบผลสำเร็จไหมอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าหลายๆท่านนั้นแม้จะมีงานประจำก็อยากจะทำอย่างอื่นควบคู่ไปด้วยมีโปรเจกต์อื่นๆอยากจะทำไปด้วยบอกได้เลยนะครับว่าจะดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าท่านทำงานนั้นผ่านเพจต่างๆผ่านสื่อออนไลน์นะฮะประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับไพ่สองดาบนี่นะครับมุมหนึ่งนั้นหมายถึงการติดต่อสื่อสารผ่านทางด้านของสื่อสมัยใหม่หรือว่าโลกยุคใหม่ยุคดิจิตอลนั่นเองนะครับนั่นก็คือการขายของนะครับผ่านสื่อออนไลน์ในยุคปัจจุบันนี้ดีมากเลยนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องมีหน้าร้านเราไม่จำเป็นจะต้องไปเช่าพื้นที่เพื่อที่จะขายสินค้าวางสินค้าเรามีห้องเล็กๆนะครับจัดทำอยู่ที่บ้านแล้วก็มีสินค้าอะไรนำเสนอนะครับผ่านเพจต่างๆผ่านช่องทางของสื่อออนไลน์ต่างๆนี่มีหลายๆคนนะครับผมประสบผลสำเร็จร่ำรวยมาเป็นล้านแล้วนะครับผมร่ำรวยมากกว่าหลายล้านอีกนะฮะหลายๆคนนั้นนะครับดังนั้นท่านที่อยากจะทำธุรกิจแบบนี้อยากจะทำอาชีพเสริมแบบนี้ทำได้นะครับผมและทำได้ดีด้วยบางคนนั้นทำไปทำมานี่งานประจำลาออกเลยนะครับมาทำงานเสริมแบบนี้กลายเป็นงานหลักไปจนได้แบบนี้ก็มีด้วยเช่นกันนะครับ และนอกจากนั้นนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ก็แล้วกันนะฮะว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นในเรื่องราวของการติดต่อสื่อสารนะครับเรื่องราวของการพูดคุยบอกได้เลยนะครับว่าตัวท่านนั้นจะมีเสน่ห์ในการพูดคุยงานนะครับตัวท่านนั้นจะพูดดีนะครับพูดแล้วเข้าหูพูดแล้วเข้าใจคนที่ฟังด้วยนะครับแล้วก็มีโอกาสสูงมากที่คนที่เข้ามาฟังนั้นจะโน้มเอียงนะครับผมหรือว่าคิดไปตามท่านนะฮะหรือว่าเชื่อคำพูดของท่านนั่นเองนะครับท่านมีโอกาสที่จะได้งานเพิ่มนะฮะเสนองานต่างๆไปแล้วได้ผลตอบรับดีนั่นเองนะครับเมื่องานดีแน่นอนนะครับการเงินก็ต้องดีอย่างแน่นอนส่วนไพ่ The Star นี่หมายความว่าหลายๆท่านนะครับที่เกิดวันอาทิตย์นั้นมีการตกงานมีการว่างงานนะครับพบเจอกับปัญหาของเศรษฐกิจนั่นเองนะครับบริษัทห้างร้านต่างๆนะฮะก็พยายามที่จะเอาคนออกนะครับเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายหนึ่งในนั้นก็คือตัวท่านนั่นเองนะครับหากว่าท่านว่างงานบางท่านนี่ว่างมาหลายเดือนแล้วนะครับมีความวิตกกังวลมากๆเงินที่เก็บมาก็ใกล้จะหมดร่อยหรอเต็มทีแล้วอย่างนี้เป็นต้นเมื่อมีไพ่ The Star เกิดขึ้นนั่นหมายความว่าท่านมีความหวังที่จะได้งานใหม่นะครับท่านใดนะครับผมที่กำลังว่างงานอยู่ให้รีบสืบเสาะหานะครับว่าที่ไหนเขามีการสมัครงานนะครับเขามีการรับคนงานให้ท่านนั้นรีบไปยื่นใบสมัครนะครับท่านมีโอกาสที่จะได้รับการคัดเลือกมีโอกาสที่จะได้งานใหม่แล้วท่านจะสบายใจขึ้นนั่นเองนะครับคนที่ไม่มีงานทำคนที่ว่างงานเนี่ยเข้าใจนะฮะย่อมคิดไปต่างๆนานานอนไม่ค่อยหลับหรอกนะครับมีความหวั่นวิตกว่าเมื่อใดที่เงินเก็บเราหมดนั้นน่ะเราจะทำยังไงต่อไปอย่างนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าไพ่ The Star ขึ้นมาท่านมีความหวังเพราะว่าไพ่ The Star นั้นคือแสงแห่งความหวังนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ Page of Cups นี่นะครับผมถ้าเป็นบุตรบริวารนะครับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะฮะที่เป็นหัวหน้างานต่างๆหรือคุณพ่อคุณแม่นะครับที่มีลูกเต้านี่นะครับต้องบอกเลยนะฮะว่าในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนนั้นเรื่องของบุตรบริวารนี่จะดีนะครับผมบอกอะไรนะฮะเขาจะเชื่อเขาจะทำตามนะครับหากว่ามีงานให้เขาช่วยเนี่ยเขาก็จะช่วยด้วยดีด้วยเช่นกันนะครับผมบุตรบริวารไม่สร้างปัญหาแต่ว่าจะนำพาเรื่องดีๆให้กับเรานั่นเองนะครับส่วนไพ่ The Emperor นะครับผมหรือว่าไพ่จักรพรรดินั้นถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงอารมณ์ความเป็นผู้นำนะครับไพ่ใบนี้ท่านที่รับราชการรัฐวิสาหกิจนี่บอกเลยนะครับว่าจะได้เป็นใหญ่เป็นโตในกระทรวงในกรมในกองของท่านอย่างแน่นอนนะครับผมคนที่รับราชการตำรวจทหารเนี่ยก็จะได้เป็นนายพลนั่นเองนะครับส่วนคนที่ทำงานราชการนะครับก็มีโอกาสสูงที่จะได้เป็นปลัดกระทรวงเป็นอธิบดีกรมต่างๆนะครับผมเป็นผอ.หน่วยงานต่างๆถือว่าเป็นข้าราชการอยู่ในระดับที่สูงเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับไพ่ The Emperor นี่นะครับหรือว่าไพ่จักรพรรดิส่วนเรื่องของการเมืองบ้างล่ะนะครับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์หลายๆท่านนะครับตอนนี้ ลงสมัครการเมืองท้องถิ่นนะครับลงเล่นการเมืองท้องถิ่นนั่นเองซึ่งในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้เขาจะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับก็คือเลือกตั้งสมาชิกอบต.แล้วก็เลือกตั้งนายกอบต.นั่นเองนะครับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะฮะท่านมีโอกาสสูงมากที่จะชนะการเลือกตั้งนะครับได้รับการเลือกตั้งเข้ามาเป็นสมาชิกอบต.เป็นนายกอบต.อย่างนี้นั่นเองนะครับผมเพราะว่าไพ่ The Emperor นี่หรือว่าไพ่จักรพรรดินั้นถ้าเป็นเรื่องของการเล่นการเมืองแล้วก็ดีมากๆเลยนะครับเป็นไพ่นักปกครองนะครับเป็นไพ่ผู้นำนะฮะเป็นไพ่ผู้ที่มาถึงก่อนเป็นไพ่ผู้ที่มาก่อนการก็ว่าได้เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะครับและผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะฮะบอกได้เลยนะครับเมื่ออายุเลย40ปีขึ้นไปแล้วจะดีมากนะครับผมนั่นหมายความว่าฐานะของท่านนั้นจะมีความมั่นคงยิ่งอายุมากยิ่งรวยนั่นเองนะครับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์บอกเลยนะครับนอกจากที่จะมีอำนาจแล้วนี่นะครับก็ยังร่ำรวยมีทรัพย์สินเงินทองมากมายนั่นเองนะครับสำหรับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ให้คุณมากๆเลยนะครับ คราวนี้มาคุยกันถึงเรื่องของการเงินของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์บ้างก็แล้วกันนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าท่านได้ไพ่ The Star เรื่องการเรื่องงานของท่านก็จะดีขึ้นนะครับคนที่ตกงานว่างงานก็จะมีงานทำนะครับนั่นหมายความว่าเมื่อท่านมีงานทำแล้วการเงินของท่านนั้นก็จะดีขึ้นนั่นเองนะครับท่านได้ไพ่8เหรียญนะครับเป็นไพ่แห่งการลงทุนเป็นไพ่ที่ได้โชคจากการลงทุนท่านใดนะครับผมที่ลงทุนในหุ้นนะฮะลงทุนในกิจการต่างๆรวมไปถึงการลงทุนในตลาดหุ้นตลาดหลักทรัพย์การเทรดหุ้นการลงทุนในคริปโตนะครับการลงทุนในบิตคอยน์เนี่ยในช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายนนั้นผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จะโชคดีมากเลยนะครับจะได้ผลกำไรจากการลงทุนได้เงินก้อนใหญ่ได้เงินเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับไพ่8เหรียญนี่ถือว่าดวงการเงินดีมากๆเลยนะครับผมหรือบางท่านนะฮะที่ชอบเสี่ยงก็มีโอกาสที่จะได้โชคด้วยนะครับมีโอกาสที่จะถูกรางวัลกับเขาด้วยนะฮะสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ครับ มาดูเรื่องของความรักของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์บ้างนะครับคราวนี้ ไพ่ Knight of Cup นี่นะครับหมายความว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับมีการพูดคุยดีนะครับการแต่งตัวดีบุคลิกดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็มีไพ่ The Fool ด้วยนี่ต้องบอกว่ามีเสน่ห์มากๆมีเสน่ห์คูณ2เลยนะครับทั้งผู้หญิงผู้ชายดังนั้นผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นี้บอกได้เลยนะครับว่าจะมีคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตค่อนข้างเยอะนะครับและที่สำคัญก็คือจะเป็นคนที่เจ้าชู้มากๆเลยนะครับทั้งชายและหญิงนะฮะไม่ธรรมดาจริงๆและผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นถ้าอายุไม่มากพอนี่นะครับไม่ยอมหยุดอย่างแน่นอนไม่ยอมที่จะมีครอบครัวอย่างแน่นอน หากว่ามีครอบครัวในช่วงอายุที่ยังไม่มากนี่ก็มีโอกาสที่จะเลิกราต่อกันได้นะครับผมหากว่าเป็นผู้หญิงนี่ต้อง 30 อัพนะฮะถึงจะแต่งงานได้ส่วนผู้ชายนี่ก็อาจจะต้อง 30 35 หรือไม่ก็ 40 อย่างนี้เป็นต้นถึงจิตจะนิ่งพอนะครับไม่เช่นนั้นก็จะมีปัญหาเรื่องของรักซ้อนเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะว่าคนที่เกิดวันอาทิตย์อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเจ้าชู้และก็มีเสน่ห์มากๆนั่นเองนะครับ สำหรับไพ่ใบนี้อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นนะครับว่าถ้าเป็นเรื่องของความรักคนที่มีครอบครัวนั้นจะดีมากนะครับท่านมีโอกาสที่จะพบปะสังสรรค์มีการจัดปาร์ตี้เล็กๆขึ้นนะครับในครอบครัวของท่านมีโอกาสที่จะได้พบปะกับญาติมิตรเพื่อนสนิทอย่างนี้นะครับครอบครัวดีมากนะครับมีความสุขมีความอบอุ่นส่วนท่านที่มีลูกนะครับผมไพ่ Page of Cups นี่ก็ต้องถือว่าลูกของท่านนั้นดีนะครับเชื่อฟังคำพูดคำจาของพ่อแม่นะครับแล้วก็ใครที่มีลูกที่อยู่ในวัยเรียนนี่นะครับในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี่เขาเริ่มเปิดภาคเรียนกันแล้วนี่นะครับบางโรงเรียนก็เปิดนักเรียนก็สามารถที่จะไปเรียนยังโรงเรียนได้แต่ว่าบางโรงเรียนนั้นอาจจะต้องเรียนทางสื่อออนไลน์อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับก็มั่นใจในตัวเขาได้ว่าเขาจะตั้งใจเรียนนะฮะไม่ใช่ว่าเล่นเกมอย่างเดียวนะครับอันนี้คุณพ่อคุณแม่สบายใจได้นะครับว่าลูกจะเชื่อฟังคำพูดนั่นเองนะครับสำหรับไพ่ The Star นั้นถ้าแปลความหมายในด้านของความรักนี่ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณมากเช่นกันนะครับหมายความว่าผู้ที่โสดนะฮะท่านอาจจะเจอคู่นะครับคู่ของท่านนั้นจะเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดีนั่นเองนะครับมีการศึกษาที่ดีร่ำรวยกว่าท่านอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองไพ่นี้จะให้คุณในด้านนั้นนั่นเองนะครับสำหรับไพ่ The Star และก็ยังอาจจะได้แฟนที่มีชื่อเสียงนะครับอาจจะไม่ถึงขนาดเป็นดารานักร้องนักแสดงแต่อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในชุมชนนั้นอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ ส่วนมุมที่ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักกันบ้างนะครับมีไพ่2ใบที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เริ่มที่ไพ่2ดาบก่อนก็แล้วกันนะครับ ไพ่2ดาบนี้นะครับถ้าแปลความหมายเกี่ยวกับเรื่องของความรักนั่นหมายความว่าคู่รักนั้นมีความขัดแย้งกันทางความคิดนั่นเองนะครับมีมุมมองของชีวิตที่ไม่เหมือนกันคุยกันได้ไม่นานนะครับทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าดูแล้วนี่นะฮะก็อาจจะไม่ถึงกับมีการเลิกราต่อกันนะครับผมสำหรับไพ่ใบนี้แต่ว่าจะทะเลาะกันบ่อยนั่นเองนะครับคุยกันยังไม่ถึง5นาที10นาทีเลยต้องมีเรื่องทะเลาะกันอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับส่วนไพ่5ถ้วยนั้นนะครับถ้าเป็นเรื่องของความรักนั่นก็หมายความว่าคู่รักบางท่านนี่นะครับผมตอนแรกๆก็คบกันอยู่ดีๆอยู่ด้วยกันตลอดนะครับแต่ว่าด้วยเรื่องการเรื่องงานนะครับจำเป็นอย่างยิ่งนั้นที่ท่านจะอยู่ห่างไกลกันนั่นเองนะครับอาจจะต้องย้ายงานไปทำงานอยู่ที่เมืองอื่นอยู่ที่อำเภออื่นแล้วก็ในช่วงของวันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่อยจะได้เจอกันอย่างนี้นั่นเองนะครับสำหรับไพ่ใบนี้เป็นความรักที่อาจจะไม่สมบูรณ์เท่าใดนักนะครับและนอกจากนั้นบางท่านนี่นะครับผมอาจจะมีแฟนไปอยู่ไกลมากๆนะฮะไปอยู่ต่างประเทศอย่างนี้ตอนแรกๆก็ติดต่อกันอยู่หรอกนะครับผมด้วยความห่างไกลนะฮะความรักก็เลยจืดจางตามระยะทาง ก็เลยอาจจะต้องสะดุดหยุดลงนั่นเองเรื่องของความรักของไพ่5ถ้วยนะครับ ส่วนไพ่ The Emperor นี้นะครับหมายความว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นนะครับในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนั้นท่านอาจจะได้เจอแฟนที่เป็นชาวต่างชาตินะครับอาจจะมีชาวต่างชาติเข้ามาติดต่อท่านมาจีบท่านมาชอบท่านอย่างนี้นะครับไพ่ The Emperor นี่หมายความว่าท่านมีโอกาสสูงมากที่จะได้แฟนเป็นชาวต่างชาติและบางท่านนี่นะครับผมพอคบกันแล้วแต่งงานกันแล้วอาจจะไปมีครอบครัวอยู่ต่างประเทศเลยอย่างนี้นะครับนานๆทีค่อยจะได้กลับบ้านเราก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันสำหรับไพ่ The Emperor นี่นะครับความหมายในเรื่องราวของความรักจะเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างภาษานั่นเองนะครับ สรุปรวมแล้วนะครับผมผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ดวงของท่านในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนั้นค่อนข้างดีนะครับถ้าเป็นเรื่องของความรักในครอบครัวบางท่านนี่นะครับผมที่เป็นโสดอยู่อาจจะเจอคู่รักได้นะครับแต่ว่าบางท่านนั้นอาจจะมีปัญหาเรื่องของความรักนะฮะแต่ว่าก็ไม่ถึงกับมีการเลิกรากันนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องการเงินนั้นดีเห็นๆนะครับเพราะว่างานของท่านนั้นจะดีขึ้นนะครับหลายๆท่านนั้นมีรายได้เพิ่มขึ้นมีโชคทางการเงินนะครับมีโอกาสที่จะได้ผลกำไรจากการลงทุนสรุปแล้วก็คือดวงของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นผมถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับผมไม่มีดวงเกี่ยวกับทางด้านของอุบัติเหตุอุบัติภัยไม่มีดวงที่เกี่ยวข้องกับการเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นอันตรายอะไรทำนองนี้นะครับ และนี่ก็คือดวงของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงระหว่างวันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2564 นั่นเองนะครับหากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับ ขอกราบเชิญชวนผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ทุกท่านเลยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอรบกวนทุกท่านนะครับช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปของผมด้วยจะเป็นการติชมก็ได้นะครับเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมและผมจะได้นำมาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองนะครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ